OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก ใครที่สนใจเติม FIFA Point ในเกม FIFA22 ขอแนะนำ OverTopup ปลอดภัยราคาถูก นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้บริการอีก เช่น PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ฝากด้วยนะครับสำหรับ OverTopup บริการรับเติมเกมราคาถูก รายละเอียดเพจอยู่ในใต้ description เลยนะครับ หมูกรอบ เจ๊โอ by เฮียเก๊าจูเนียร์สำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบในหมูกรอบ บอกได้เลยว่ากรอบเนื้อฉ่ำสะใจแน่นอน จัดส่งแบบซีลมาด้วยถุงสูญญากาศ เก็บไว้รับประทานได้นาน ยังกรอบเหมือนทอดใหม่ สั่งได้เลยนะครับที่ Line @เฮียเก๊าจูเนียร์หรือดูรายละเอียดได้ที่ Page:หมูกรอบ เจ๊โอ by เฮียเก๊าจูเนียร์รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใน description เลยนะครับ คามาคุระนะครับโอ้โหมาเน่การ์ดแดง มา เบนดี้ตัดบอลได้ ไหลมา โด ชิปเอาติด ซ้ำ โอเค เรียบร้อย ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับเฟกี้ แรชฟอร์ด เอาจ่ายติด มาเน่ โดนละ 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 โดนแล้ว โอ้โห โดนตีเสมอ มาราฟินญาชิ่งมา เฟกี้จ่าย เอ้า จ่ายไม่ดี เอาส่งติด โด ไหลมาเฟกี้ เฟกี้คืนโด เอาโล่งยิง เรียบร้อยนำ ไหลมาโฟฟาน่า เมนดี้ คืนมากองเต้ โดครับ เฟกี้ เอ้า ยิงเขียวเรียบร้อย ขึ้นนำ 3-1
That's his brace. They just can't keep him quiet. I'm not sure why the fans are so upset. I think the referee got that absolutely right.
โด พลิก มาจ่ายแรชฟอร์ด จับบอล ยิง เอาติด ซ้ำ เรียบร้อย 4-1 ครับ
Now he has his hat-trick. Must to get bodies back.
ชิปมา เอาไม่ยิงอะ
Punched clear.
ยังไง อ้าว เตะทิ้งเลย ยังไงอะ อ้าว ออกครับผม แชมเปี้ยน โอ้ย มีมอเรนเตสด้วย ฟุตฮีโร่ มีเฟกี มีอาราบ้า วันทูวอช เฟกี ไหลมา ราฟินญา ให้ที่เฟกี แรชฟอร์ดยิง เรียบร้อย นำไปก่อน 1-0 เฮ้ย วาลาน เอาไม่ได้ ยังไงยิง ติด เฮ้ยโดนยกอีกแล้วโดนยกอีกแล้ว โอเคดอนนารุม่าเซฟไปได้ครับ เฟกีกระชากมาล็อกเข้าในยิงข้ามคาน โฟฟาน่า ไหลมาแรชฟอร์ด ออกมาซ้ายราฟินญา ยังไงดีวนล็อกเข้าในยัดเสาแรกเรียบร้อยราฟินญา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมอเรนเตสมง โด ชิงมาโรนัลโดสับขาหลอกกระชากแล้วยิงเรียบร้อยครับ 3-1 แรชฟอร์ดกระชากไปดิแรชฟอร์ดกระชาก กระชากอีกที โยนเข้ามา พักอกหนึ่งทียิงเฮ้ย ไปแล้วเฟกีโล่งๆโล่งๆกระชากไปกระชากไป โยนมา พักอกยิงเรียบร้อย 4-1หมดเวลาหมดเวลาเรียบร้อยครับวินที่12ลุยลุยลุยครับ เก๋า
เดี๋ยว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 
กวย เก๋ากายก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิมิ แรชฟอร์ดวิ่งนี่ วิ่ง โอ้โหใจติดอีกเอ้าโด
มีคนกำลัง
โอ้โหยิงติดแดง
Maybe not quite. Bit unlucky to concede the corner.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเลย ผมว่าก็ได้อีกนานอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆ
Second half, if they can get more support to their strikers and play with greater intensity, they could certainly turn this around.
ไง ได้อยู่ได้อยู่
Timely intervention.
เกี่ยวมาเฟกี้
Take advantage of the opportunity.
แรชฟอร์ด โด
Could be a chance to break here.
โดยกมาแรชฟอร์ด
Really nice ball.
แตะหนึ่งที ยิงโอเค เจอแต่ตึงๆผมไม่มีแจกเลยเหมือนกันคุณชัยวัฒน์ โก โรนัลโด นำครับเอา ออกเลยอะไร13วิน โอ้ยบาหลีนี่หว่าไอ้ที่มันจำได้แล้ว ไอ้ที่มันใช้ลูกสูตรเตะมุมอ่ะต้องระวัง
Everyone, the weather forecasters promised us a very pleasant day for
แล้วมันถ่วงด้วยไอ้คนเนี้ย
and that's exactly what we've got.
ถ่วงแบบถ่วงจัดอะ
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
จำ ชื่อมันไม่ได้ <laughs> ชื่อจำได้ว่า
And we have live action, the Champions Finals coming right up.
คุ้นๆแต่จำไม่ได้ว่าเป็นไอ้นี่
It's the Lions versus United.
แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลือโควต้าแพ้อะไร
Yeah, they played well in the last game, but they need to match that performance today.
อีกเยอะ
This should be a good game, this one.
Oh, lovely ball.
เฮ้ยโอ้โหมงออก
Squandered opportunity there.
อะไรครับเนี่ย เอ้า โอ้โหแม่งไม่แจกวินด้วยนะ Race to Glory เน้นไปทางทีมลาลิก้าแล้วนะ
Hello everyone and welcome. What we can't complain about today is Nabil Fekir getting forward.
Go
A goal in the early stages.
Rashford
Precisely what they had been planning. Nabil Fekir.
เฟกี้ ไหลมาโรนัลโด
Here's Ronaldo. Firing it towards goal.
สวยโรนัลโด 2-0
2 goals in
โด
Cristiano Ronaldo.
ไป
Into the advanced position. Ronaldo.
ยิงสวนไป 3-0
A three-goal cushion, and you truly sense it's a matter of how many.
ติด 3 ครั้งติด สินักเตะเชลซีก่อนหน้ามีชีเวลด้วยอ๋อใช่
Well, continuing with the action, and I'll tell you what,
มีชีเวลด้วย หน่อยชีเวลเมาส์เจม
here, space for them here on the flank.
สวยอยู่สวยอยู่ แต่ติดครั้งเดียวก็ ถ้าติด Team of the Week ผมรู้สึกว่า มันจริงๆนะไม่ค่อยต่างจากอุ้ย
Frenkie de Jong. Can he finish? A goal! He's dispatched it!
โดนง่ายจัง อะ
Fine reading of the situation.
ไป
Opportunity here.
กู
It's gone in! And well, he might celebrate on the
ทีวายจะมี ติดบ้างไหมทีมเราเฮ้ยผมว่าน่าจะมีนะแชมป์ขนาดแชมป์ยูฟ่า แรชฟอร์ดโด
Ronaldo. And it's teed up for Ronaldo.
ไอ้มันรู้
Last gasp defending, but brilliant defending.
เอา
Rashford!
นี่ไงล่ะ
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again. They simply can't handle it. A glut of goals. 5-1 it is. And dispossessed.
GG
So the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitor.
วิน ที่ 14ครับผม มีมันโตนิโอกองเต้มีเบนาโด
N'Golo Kanté.
And moving the ball nicely.
เฮ้ย โอ้โห ยิงเขียวไกลๆทีเดียวเข้าเลย
They breached the defence. So the Lions restart the game. Hakimi.
อาคิมิ ไฮโด
Here's Ronaldo.
เอาบอลอยู่ไหนนะ
Can he do it?
ยิงเรียบร้อย แจกวินฟุตยังไงให้ไม่โดนแบน ต้องเหมือนกับว่าต้องให้เขายิงอ่ะเราอย่ายิงเข้าประตูตัวเองครับค่อยไปค่อยไป
All even, but will it stay that way? Benzema. Ronaldo.
สวยโรนัลโด ซัดเสยตะข่ายเขาให้
This game.
ลุย โอ้โห มีโดก็ทีมมานี่ ทีมคล้ายๆกันเลย
And the line-up for the home side. Nick Pope gets the nod between the posts. Rafael Varane plays alongside Virgil van Dijk in central defence.
อุ้ย
Kevin De Bruyne plays with N'Golo Kante in the centre of the park.
อุ้ย อุ้ย โดนเฉย
In it goes, an early... How can he take them on and beat them? Fekir. This could be the equaliser.
เออตีเสมอ
Equaliser. Well now, that could be a huge... Seko Fofana. Ronaldo. Can they
ยิงไม่ทัน
Brilliant crisp
ราฟินญาทัน
Can they survive?
หักออกมา เฟกี้แตะย้อนแล้วยิงสวยนะเฟกี้ พี่ว่าหน้าไอคอนภาคนี้ ใครมา
They've delivered the goal. Andrew Robertson.
ไม่ผมคิดว่าตอเลสจะโหดนะ
It's a perfect challenge. Rashford. And it's teed
โอ้โห ยกอย่างสวยลูกนี้ โรนัลโด
Finish at its very best. You can't argue with
ผมว่าตอเลสจะโหดนะภาคเนี้ย
Cristiano Ronaldo.
วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
And Ronaldo.
โอ้โห โดนยิงแบบ มันรู้เลยว่าเหลี่ยมแบบยิงได้อะ
How about that for technique?
แรดฟอร์ดผมอีก
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
ไปมัน ไปวิ่งข้ามทางไป
Will it be sufficiently imaginative?
โด สวยอะดี โดนดี ชีเวลเตเลสตัวไหนลิงแรดฟอร์ดดี
Space to exploit, maybe. Rafinha. Mane.
เฮ้ย โอ้โห ดูดิ คือแบบเข้าเหลี่ยมมันปั่นแบบเสร็จหมดเลยอะเหลี่ยมแบบเนี้ย
Ball again. Rashford!
โดนอีกโดน
They've increased their lead.
เขาฝึกปั่นมาแน่ใช่ ต้องระวังอ่ะ เผลอไม่ได้เดี๋ยว
The officials have said. Could pull one back here.
เย่16 วินแล้ว
The referee blows
สวยๆไป
and it goes down as a
โรนัลโดครับผม
visitors.
รับฟุตบอลกลับบ้าน